สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามา reaction MV นะครับผมเพลงประกอบของโปรเจกต์ของ
อือหือ
FREE FIRE นั่นแหละครับผมโดยเป็นแบบเขาทำโปรเจกต์สี่ภาคทำเพลง
ครับ อืม
4 ภาค
อ่าฮะ
เปิดมาด้วยภาคหนึ่งคือภาคใต้ ก็คือได้ Wonder Frame กับหยิ่นวอร์ ออกมาร้องเพลงนะครับชื่อแล้วหล่าวไอโบ
อืม
ก็คือแบบอารมณ์แบบว่าอีกแล้วไอ้โง่โง่อีกแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ ภาษาใต้
ภาษาใต้อะไรเงี้ยโอเคอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูว่าคอนเซปต์เพลงอ่ะมันน่าจะแบบว่าเน้นไปที่ทาง เพลงเขาเข้าใจว่าพอเป็นเพลงแบบเนี้ยน่าจะไปที่ Wonder Frame เป็นหลักนะ แต่ก็คงจะมีตัวหยิ่นวอร์เข้ามาเสริมหาว่าคล้ายๆกับตอน
เข้ามาฟรีเป็นบางช่วง
FREE FIRE ตอนที่เป็นมีลิฟ Wonder Frame แล้วก็มีหยิ่นวอร์เข้ามาแจมเนาะผมคิดว่าคงไปแจมท่อนแบบมันแรปหรือว่าท่อนแบบท่อนฮุกบางท่อนอะไรเงี้ย
พี่ว่าหยิ่นน่าจะยังไปแรปเหมือนเดิมเดานะ
ไม่แน่ต้องรอดูว่าเขาอาจจะพัฒนาขึ้นในการที่ร้องเพลงได้แล้ว ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ของทาง FREE FIRE ชื่อ FREE FIRE 4 Fest แล้วล่ะ แล้วเพลงแรกคือแล้วหลาว อีก 3 เพลงเขายังไม่ปล่อยออกมาไม่รู้เพลงอะไร แต่คิดว่าคงจะมีคู่ที่เป็นคู่ ship คู่จิ้นคู่วายเข้ามาแจมในทุกภาคหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คิดนะ
พี่ว่าน่าจะมีนี่ marketing เนี่ยนะ
เออเออ
พี่ว่าเขาน่าจะเอาคนที่อาจจะไม่ได้คู่วายหมดทุกภาค
อ่า
แต่เหมือนพยายามจะจับกลุ่มหลายๆกลุ่มอาจจะมีนักร้องผู้ชายนักร้องผู้หญิงวัยรุ่นบ้างโตบ้างเพื่อที่จะดึงลูกค้าฐานทั่วประเทศ
อืม
อืม
เป็นไปได้ แต่พอต้องเข้าใจว่าตัว FREE FIRE ก็มีคู่ ship คู่จิ้นที่เล่นทำงานของเขาอะเยอะมาก
เยอะเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงอันนี้ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ฟังรายละเอียดโปรเจกต์มามากพอสมควร แต่เดี๋ยวเราดูเพลงนี้ก่อนนะครับผมกับเพลงแล้วหลาวไอโบนะครับผมว่าจะเพราะหรือแบบน่ารักขนาดไหนนะครับโอเคก่อนอื่นขอขอบคุณทาง FREE FIRE ก่อนนะครับผมแล้วก็ทาง Wonder Frame ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูเลยกับ Wonder Frame หยิ่นวอร์ครับแล้วหลาวไอโบครับ
พี่เบาพี่เบาใส่ไม่สนใจหน่องเลยอะ
บ้าวพี่บ้าว
ตาพี่เล่นเกมอยู่พี่เล่น Free Fire อยู่แป๊บเดียวตีไม่
เล่น FREE FIRE อยู่
ได้ไม่ได้สนใจหนุ่ยมังแลหนุ่ยว่างเวิร์ดแล้ว
หนุ่ยนี่คือน้อง
ตอนนั้นนะเคยมีเธอแต่ตอนนี้เลิกกันแล้วลาวตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่คนเดียวแล้วมันก็หนาวพอยามที่เธอนั้นเหงาเธอมาคืนดีกับฉันแล้วลาวเธอนึกจะไปก็ไปทิ้งฉันไว้เหมือนไอ้โบละลาวเราเป็นไอ้โบเป็นไอ้โบ ไอ้โบไอ้โบก็เรามันโง่โอยปัดโท โอ้ no โอ้ no เราไม่อยากจะเป็นแล้วไอ้โบ เพราะไม่อยากดูโง่เราเป็นทุกวันจนแทบได้โลออกมาประดับเสร็จแล้วลำโซ่เราจะเป็นไอ้โบแต่ว่าเราก็โก้ไม่พูดเยอะขอโทษก็เรามันโบปะโทษเรางงในเราก็เธอแบบไอ้โบน้ำรอย
โอ้โห สุด
อืม
ยังงงยังน่าเศร้าพี่เบาเฮยอย่ามาทำตัวใส่หนุ่ยพันนี้
ถ้าเขาแรปนะสองคนนั้นจะมาร้องเนื้อธรรมดานะพี่เดา
ๆคิดว่าอย่างนั้น
อย่าทำเป็นว่าไม่สนใจแล้วก็ทำไม่รู้ไม่เช เปรียบหนุ่ยเป็นสายชาร์จแบตแล้วพี่บ่าวเป็นโทรศัพท์พอพี่ชาร์จแบตจากหนุ่ยเสร็จเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วละปล่อยให้หนุ่ยคอยพี่นั้นออกมาหาเหมือนมานะเซเว่นแล้วคอยลมแอร์หนาวหนาวก็พี่โซลอกฟันด้วยดับคาตานะฟันชับชับชับด้วยสมุไรใครจะสู้พี่วะตัวหนุ่ยไม่มีอะไรหนุ่ยไม่แต่ความรักแตกหนึ่งแตกสองพี่เอาไปเลยหนุ่ยพี่นั้นชนะเลย
เขาก็เปรียบได้ดีเนาะเหมือนผู้หญิงเป็นแบบ ของตายหรออะไรอย่างเงี้ยฉันเป็นไอ้โง่หรือเปล่า
เอาไปเลยพี่บ่าวคือ number one ตอนนั้นนะเคยมีเธอแต่ตอนนี้เลิกกันแล้วลาวตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่คนเดียวแล้วมันก็หนาวพอยามที่เธอนั้นเหงาเธอมาคืนดีกับฉันแล้วลาวเธอนึกจะไปก็ไปทิ้งฉันไว้เหมือนไอ้โบละลาวเราเป็นไอ้โบเป็นไอ้โบ
อื ม
แถวแถวข้าวสารป่ะ
อ่า
ไอ้โบไอ้โบก็เรามันโง่โอยปัดโท โอ no โอ no เราไม่อยากจะเป็นแล้วไอ้โบ เพราะไม่อยากดูโง่เราเป็นทุกวันจนแทบได้โลเอามาประดับเสร็จแล้วลำโซ่
โอ้โอไม่เอาไม่ร้องสิจ้าพี่บ่าวไม่ได้หายไปไหนแค่ไปเล่นเกม FREE FIRE มาพี่หายไปแป๊บเดียวกำลังจะตายกำลังพันยาพี่บ่าวไม่ได้มีใครเลยมีเพียงสาวนุ้ยเป็นภรรยา
เอ้ยเขาก็มาแรปเบาๆอืม
หนูอย่าทำหน้าบูดหนูอย่าทำหน้าเหมือนตูดและคล้ายๆตูดเป็นซ้ำๆวนลูปเลยพี่มีหนูแค่หนึ่งคนไม่ได้มีใครเลยและไม่คิดนอกใจเลยเธอลองว่าหนูอย่าคิดไปไกล
พี่บ่าวต้องขอโทษที ที่พี่ไม่เคยให้ความสำคัญกับน้องพี่บ่าวต้องขอโทษอีกทีนะ นุ้ยก็ไม่จำเป็นต้องร้อง
โอ้ยได้ไม่จากคนดี
ยินหล่อมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปหันหน้าคงดีมาร้องเพลงผ่านเสียงดนตรีมันดีได้ไหมได้ไหมคนดีถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวพี่พาไปกินชานมไข่มุกและถ้ามันยังไม่แน่เดี๋ยวพี่พาไปกินชาบู
ตอนนั้นนะเคยมีเธอแต่ตอนนี้เลิกกันแล้วลาวตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่คนเดียวแล้วมันก็หนาวพอยามที่เธอนั้นเหงาเธอมาคืนดีกับฉันแล้วลาวเธอนึกจะไปก็ไปทิ้งฉันไว้เหมือนไอ้โบละลาวเราเป็นไอ้โบเป็นไอ้โบ ไอ้โบไอ้โบก็เรามันโง่โอยปัดโท
เอ้ยมันมีท่าเต้นทุกเพลง
โอ no โอ no เราไม่อยากจะเป็นแล้วไอ้โบ เพราะไม่อยากดูโง่เราเป็นทุกวันจนแทบได้โลเอามาประดับเสร็จแล้วลำโซ่
แต่ชอบลายเต้นของหยิ่นนะเวลาแบบเขาจะมีความแบบ
อืม เอาไปแล้วไง
<laughs> เข้าไปกันแล้วสองคน
เคลียร์ได้แล้วก็ไปได้แล้วไงเคลียร์แล้วก็ไปเลยจ้ะ
อ่า แล้วเหล่าไอโบ
คือจริงๆก็เข้าใจนะพี่ว่ามันก็เป็นความคิดที่แบบเออเล่นกับ insight คนเหมือนกันว่าแบบ
อืม
บางทีแฟนเราก็มัวแต่ไปเล่นเกมไม่สนใจเราเลยอย่างเงี้ยน้อยใจแกไปทำอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วเสร็จแล้วก็มีวันหนึ่งก็มีเพื่อนของเพื่อนเราแบบแฟนเรานั่นแหละมาเคลียร์ให้เฮ้ยมันไม่มีอะไรหรอกมันแค่ไปเล่นเกมมันไม่มีอะไรจริงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมขอร้องเถอะให้อภัยเขานิดนึงอะไรอย่างงี้เธอไม่ใช่ไอ้โง่หรอกก็แค่เขาแบบว่าผิดพลาดไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยขอ่โทษแล้วไงอะไรเงี้ยเออเออเออแต่น่ารักดีตอนแรกคิดว่าในเมื่อเพลงมันเป็นแบบผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะว่าผู้หญิงไม่โง่เนี่ยดูว่าแล้วผู้ชายจะมาร้องท่อนไหนใช่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึงเป็นพระเอก
เออ ใช เออ สองคนนี้จะเข้ามาทำอะไรเออ
MV ด้วยตอนแรกคิดว่าเออสองคนนี้จะมาอยู่ในพระเอกอ๋อสุดท้ายคือสองคนนี้เหมือนแบบเอ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเองอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเอาจริงๆนะคะเป็นเพลงลูกทุ่งนะมันคือการร้องแก้อะเป็นเพลงคู่หรือเพลงแก้เข้าใจปะคือเหมือนมีคนนึงพยายามพร่ำเพ้อพัฒนานี่คือสิ่งที่ฉันคิดนะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออเออ อืม
แต่อีกทีนึงก็จะมีอีกคนนึงเข้ามาแก้ว่าไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยโอ
อืม มันช้อบที่ FREE FIRE คือจริงๆ FREE FIRE เขาไม่ทำ MV ก็ได้นะ คือเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำเพลงก็ได้ คือเขาคือเหมือนกับทำว่าในเชิง marketing คือเขาก็อยากจะขายเหมือนกับแบบ ให้เขาดูรู้สึกว่าตัวเขาไปเป็น
อืม
mass มากขึ้นที่มันแบบไปในทุกๆจุดที่มันไม่ใช่แค่แบบเป็นเกมอ่ะ
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าพอคนเราอ่ะมาเสพคอนเทนต์ที่เป็นออนไลน์มากขึ้นใช่ปะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันมีไม่กี่อย่างที่อยู่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอใช่
อืม อืม ของคอนเทนต์อืม
และพี่ว่าหนึ่งในอันหนึ่งที่จะทำให้คนมันติดก็คือ Music Marketing และ Music Marketing มันสามารถสื่อได้ตั้งแต่เนื้อเพลงทำให้เกิด
อืม
engagement คนเอาไปร้องต่อไปแรปต่อไปเต้นต่ออยู่ใน TikTok อยู่ในอะไรก็ได้
มาทำไวรัลได้
ใช่ แล้วพี่ว่าอยู่ในมิวสิกวิดีโอเองอ่ะมันสามารถลิงก์กลับไปที่ว่าเฮ้ยมันพูดถึงเกมเกมมันเป็นยังไงจริงๆไม่ใช่เกมไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแค่ไปเล่นเกมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถ
อืม อืมอืม
tie-in ผูกสินค้าเข้าไปให้มันได้โอ้
อืมอืมอืมแล้วมันหมายว่าทำมันชอบตรงไหนมันชอบความเป็นกลุ่มแก๊งเวลาเขาเล่นเกมเกมเนี่ยมันจะมีความเป็นสามสาม
เขามาช่วยไงอืม
มันก็เลยเหมือนกับว่าตัวพระเอกอะ MV อะก็คือมีหยิ่นวอร์มาผู้ชายสองคนส่วนผู้หญิงก็จะมีเพื่อนผู้หญิงสองคนคือมันเป็นแบบสามสามแล้วปะทะ
ใช่ แก๊งแก๊งเขา
fighter กันอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นสองทีมที่ต้องมาสู้กันเอาให้ชนะกันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ พี่ว่าเขาพยายามจะสื่ออะเออแล้วคนเล่นเกมอ่ะจริงๆไม่ใช่คนไม่มีสังคมนะแต่สังคมเขาอาจจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มของเกมออนไลน์แล้วมันก็มีซีนที่แบบกำลังมางอแล้วก็มีชุดแต่งงานแต่งเป็น
คอนเซ็ปต์มันค่อนข้างดี อืม อืมอืม
skin แต่งงานเลยอะบอกรัก
และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมแล้วมันเหมือนกับว่าเหมือนกำลังง้อกันอยู่แต่ไม่ใช่ง้อกันในชีวิตจริงนะเหมือนง้อกันอยู่ในเกมเพราะว่าผู้ชายก็คืออยู่โลกความเป็นจริงแต่ไอ้สองคนที่เล่นอย่างหยิ่นวอร์อาจจะอยู่ในเกมเป็นเพื่อนในเกมแบบ
ในเกม อืมมาช่วย
แชทมาช่วยเออฉันไม่ใช่ไม่อยู่กับเธอแต่ฉันแบบช่วยพูดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่า
อืมจริง
อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเป็นอารมณ์เป็นแชทมากกว่าเขามาจากเหมือนอีกหลุดมาจากที่หนึ่งเหมือนใส่สูตรมาอะไรเงี้ยเออทำว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่คนคิด
ใช่
MV ก็เจ๋งดีนะและอีกอย่างหนึ่งคือเขาใส่พวกอาวุธก็ไปอยู่ในเนื้อเพลงด้วยนะคาตานะอะไรคือมันไม่จำเป็นต้องมีคำพวกนี้ก็ได้
อืม
<laughs> แบบดาบซามูไรอะไรอย่างเงี้ยเออไปอยู่ในเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ถ้าไปเชิงของนักธุรกิจนะมันอาจจะมองยากนะว่าอ้าวแล้วทำออกมามันจะเพิ่มยอดคนเล่นได้เท่าไหร่หรือคนจะเติมเกมหรือจะ
อืม มันวัดผลที่เป็นตัวเลขไม่ได้
ไม่ได้แต่อย่างน้อยมันจะเห็นได้เลยว่าคน engage กับเราเป็นยังไง
แฮมว่าเวลาแฮมว่าในมุม marketing แฮมว่าคงจะวัดแค่เหมือนกับ
อืม
brand engage ไหม
อืม engagement
เหมือนแค่เหมือนกับว่าคนรู้คนเห็น brand awareness เหมือนกับคนรู้จัก
เห็นรู้จักจำเราได้ไหมแต่ส่วนว่าเขาจะมา
เออ
spend เงินกับเราใช้เงินกับเราหรือว่าอยู่กับแพลตฟอร์มเรานานแค่ไหนอันเนี้ยพูดยาก
พูดยากมันตัวเลขมันแบบไม่ได้
อืม จริง
แต่มันก็ยากนะแต่สมัยนี้ก็คือบางคนก็ยอมไม่จ่ายไม่ยอมจ่ายเรื่องพวกนี้เพราะรู้สึกว่ามันวัดเป็นตัวเลขไม่ได้
เล่นไม่ได้อืม
แต่ก็ถือว่า FREE FIRE ก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างให้ทำเหมือนกับด้วยความที่เขาเหมือนเป็นเกมมันก็คงจะอยู่กับคนที่เหมือนกับอยู่ในยุคที่ create content เนาะคงต้องจับกับคนที่อยากจะ
ใช่
create content แต่คงต้องมีภาคเหนือเดี๋ยวต้องดูมีภาคเหนือภาคอีสานอะไรเงี้ยคงต้องมีความน่ารักของแต่ละภาคต่อไปเงี้ย่ส่วนหยิ่นวอร์อัน
เออ ใช
MV นี้ว่าเราจะเห็นความแตกต่างของการร้องเพราะว่า ถ้าเราดูกันมาเนี่ยน้องก็ร้องเพลงมาเยอะนะไม่ที่ไม่น้อย
ใช่หลายเพลงอ่ะ
อ่ะด้วยความที่เสียงวอค่อนข้างดีอยู่แล้วงั้นวอก็จะร้องเสียงที่เราแปลกใจในวอนี่คือวอเป็นในเชิงเป็นแรปไปแล้วคือเขาเคยมาแรปด้วยกันรอบหนึ่งแหละแต่เขากับมิลลีกับใน
ใช่
FREE FIRE อันนึงแต่อันนี้มันดูแรปที่แบบแรปใต้และแรปจริงด้วยและแรปเป็นและเอาไป
จริงจังอ่ะ
verse นึงเลยเอาไปท่อนนึงเลยคือแรปอะคือแบบเขาก็มีความมุมที่เราไม่เคยเห็นว่าทำแบบทำได้ในจุดนี้ หยิ่นเป็นร้องแบบ เหมือนแรปกับร้องหลักอะคือเหมือนกับมันไม่ใช่แรปแต่มันเป็นท่อนที่ท่อนปกติอะ
มันจะมีท่อนแบบเขาเรียกอะไรช้าๆนิดนึง
คำว่าดึง slow ลงมานิดนึงทำให้รู้สึกว่าต้องเป็นท่อนที่น่ารักแล้วดูเสียงมันเป็นเสียงที่ทำยากแล้วมันไม่ค่อยแต่เขาก็ไม่ค่อยเพี้ยนแล้วนะคือมันแบบมันค่อนข้างโอเคเลยอะไรเงี้ยอย่างแค่ว่าที่หยิ่นดีกว่าวอนะในเรื่องของ
อืม อืม
groove คือว่า groove ของหยิ่นดีสวยกว่าวอเพราะว่าการเต้นน่ะเวลาเราดูแล้วจะบอกว่ามันดูสองคนน่ะตาเราอ่ะจะไป
อืม
จับที่หยิ่นก่อนเพราะว่า groove หยิ่นจะแบบ คือเขาจะมีความแบบช้อยกว่าอะไรเงี้ยพูดไม่ถูก
เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะมีความพริ้วแต่คนหนึ่งอ่ะจะจังหวะได้
ใช่ใช่ตรงจังหวะเป๊ะ
ตรงจังหวะแต่คนหนึ่งจะมีความพริ้วมีความ
ไม่ใช่เขาแบบเหมือนกับ
ย้วยนิดนึงอ่ะเออ
ย้วยนิดนึงแต่มันสวยมันสวยอะไรเงี้ยทำให้มันจะดึงดูดคนละอย่างเหมือนกับเราก็จะมองเพลงที่ความก็มองการเต้นอย่างเงี้ยแต่จริงๆทั้งสองคนก็ทำทั้งสองอย่างได้ดีแหละแต่เหมือนกับว่าโฟกัสเวลาตาเรามองเราจะไปในจุดที่คนละเรื่องกันอะไรเงี้ย
อืม แต่ตอนแรกอะพี่คิดว่าเขาคง mix ระหว่างแรปกับท่อนเนื้อที่เป็นปกติแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาแรปเยอะมากเกือบทั้งเพลงอะแล้วสองคนนี้คือ blend in เข้าไปได้แบบเฮ้ย
ปัญหาคือภาษาใต้ด้วย
มันใช่อ่ะเออ
แล้วสองคนไม่ใช่คนใต้ วอคนอีสานจ้าจริงๆทำไมเขาก็งงอยู่ว่าทำไมไม่เอาวอไปภาคอีสานมาไม่เอามาภาคใต้กับวันเดอร์เฟม
เออ เออ
แล้วก็ค่อนข้างจะเล่นคำเก่งเนาะเล่นกับคำว่าไอโบไอโบคือไอ้คนโง่อะไรเงี้ยแล้วก็ไอโบไอโบไอโบอย่างเงี้ยน่ารักทำว่าเดี๋ยวเพลงนี้อาจจะไวรัลได้
อืม
ไม่ยาก
พี่ว่ามันจะต้องแบบเอาจริงๆนะคนใต้อะเขาต้องดันเชื่อไหมแล้วพี่ว่ามันก็ฟังแล้วมันก็ catchy นะมันก็ดูติดหูดีอ่ะโอ้
โอเคครับต้องไปรอดูกันเพราะว่าจะเป็นยังไงนะหนูว่าจะมีเห็นใน TikTok เอาเพลงนี้ไปใช้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือจะมีทำแบบ challenge แบบ dance challenge เพราะมันมีท่าเต้นด้วยนะ
ฉันว่ามีเชื่อฉันสิเดี๋ยวต้องมีคนไปโคบอ่ะเออ
แต่ค่อนข้างจะน่ารักแค่ว่า FREE FIRE ทำมา2เพลงน่ารักทั้ง2เพลงเลยที่เราหมายถึง2เพลงที่เราดูนะ
ที่เราได้ react เออ
ได้ react นะว่าน่ารักทั้ง2เพลงเลยแล้วหยิ่นวอร์ด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะถ้ามีคู่วายอื่นภาคอื่นก็ตามมานะ
ต้องรอดู
เออ
โอเคครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับวันนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย
ไอโบไอโบก็เรามันโง่โอยปัดโท โอโนโอโนเราไม่อยากจะเป็นแล้วไอโบ เพราะไม่อยากดูโง่เราเป็นทุกวันจนแทบได้โลเอามาประดับเสร็จดาวลำโซ่